มันมืดเลยอะ อะไรคิน พีทได้หรือยังเก้าอี้อะ
กินน้ำไม่เสร็จนะ อันนี้เก้าอี้หนู ไม่ ไม่ใช่ร้านหนังสือ พี่ก็จับเอา
พีท
เออก็อยู่ เก้าอี้ ไป เป็นเก้าอี้ ไปกินแล้วที่เก้าอี้ไปกินทั้งหมดยกเว้นอัน กับอันนี้
เอามาเร็วๆ
นี่ก็ของพี่วิทย์ด้วย พอตรงนั่งตรงนี้
น้องคินออกออกก่อน
มันจะนั่งเก้าอี้นี้
วันนี้ว่าจะฉายหนังอะไรให้ดู
มันจะขาดก่อนนะพีท
ทำไมวันนี้ไม่ได้ดูหนังเลย
แม่ไรอยู่นั่นน่ะ
ก็ดูหนังได้เหมือนเดิมละ
พีทไปเอาถ้วยเอาจานมาอีกไปเอาถ้วยมา
ได้ ได้ของท่านดีๆสิ เย็ดไปละ อาจารย์กี่ใบ
จานครบแล้วแหละ เหลือเหลือเออเอามาอีกใบหนึ่งพีท มากินกินก่อนเพื่อนเลยไหม
อืม
ซื้อข้าวมาให้อยู่นะข้าวข้าว
ไหน พระเจ้าเหรอ
ใช่ เยอะไปไหมเนี่ย
อืม เฮ้ย
เห็นไหมขนาดไรยังไม่มีเลย
บอกแล้วให้ดูหนัง
ขันมันบ่ฟีดมันคือบ่ฟีดอีหลีเด้
เบิ่งหนัง
ไม่ต้องลงมาไลฟ์มาไลฟ์ส่งมาไลฟ์สดอะไร ดูหนังดีกว่า
ดูอะไรกิน
ไว้สิบยี่สิบนาทีก็ยังดี
ผ่าน ไปฉันเป็นแค่เพียงเดียว
ใครเทน้ำจิ้มมา
เออ
พ่อเหรอ
ดูความจริงใจก็ฟัง ลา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 
ชา
น้องที่จะเอาอะไรมันมีสามอัน
เรื่องของกู
พี่ขออันนี้
อืมเอานั้น
เดี๋ยวอีกสองอันพี่ขอเดี๋ยว
อืม เอาจะเอาอันนี้อันนี้
อืม อันนี้
อ๋ออันนี้
สิบเอ็ดคนแต่แต่อยู่ในนี้มันไม่แจ้งเราอะ
บอกว่าแล้ว
อ๋อสวัสดีพี่ๆทั้งสิบเอ็ดคนนะคะ
ไอ้ของที่ประชาติแบบ
ทำไมทำไมในนี้มันไม่แจ้งเราอะเอาพากินแบตโทรศัพท์เธอหมดเหรอ
อือ
ว่าโน้ตบุ๊กกับเบิด
หนักมากจริงเนี่ย
เนี่ยมันชอบเล่นมันชอบกินแบบนั้นสาดน้ำใส่
หนีจะหนาที
มาที่เด่นยังบ่ได้ใส่ไหม
โน้ตบุ๊ก
บ่ได้ใส่เลยอาทิตย์ละหัน
ก็อยู่ในใส่ป้อม
เธอเป็นคนใส่ว่าแมนดู
จานมันจะตกแล้วเนี่ย จานน้องกินอ่ะน้องกลัวตก
ขอพะโล้ด้วย
โอ้ยเขาไม่รู้ เออเทเอาเลยลูก สวัสดีนะคะพี่ๆทุกคน
สิบเจ็ดคน
สวัสดีค่ะ
อันนี้เลย
เรามีทั้งข้าวเหนียวข้าวสวยเลยนะหนูจะเอาอะไร
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าก็ข้าวสวยนี่แหละลูก เออกินแบ่งแบบพี่พีทอ่ะมันจะได้รู้ว่าอันไหนหมดไม่หมด อ้วนอ้วน
จะใส่น้ำ
อะไรนะ
จะใส่น้ำ
มานี่มานี่
เทให้หน่อย
เทอะไรลูก
ไกลแสนไกล
ไม่เทเลย
ห่างไกล ไกลไกล
พี่ก็จะเอาไหม
พี่พีทก็เขาก็จะกินเนาะ
ไกล
เทนิดนึง
เอาไข่คนละฟองเลยนะลูก
อือฮึขอไข่อันนี้
อืมทำเองก็ได้
อ่ะพอยัง
มา ก็เหมือนข้าวคลุก
อืมข้าวคลุกเลยลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะโอ้พี่ๆทั้งสามสิบสามคนเลยสวัสดีพี่มิ้นคนลาวนะคะพี่คณิษฐามะเขือเทศสวัสดีค่ะ
แค่รอดีพริกบัวกลัวเผ็ดหัวเสด็จเด็ดบล็อกเกอรี่
พี่ชอบกินแบบนี้
มะเขือเทศ แค่รอดีพริกบัวกลัวเผ็ด
อันนี้ไม่กินไส้มันเหรอลูกไม่กินหมูสับเหรอ
กินไม่เป็น แล้วกินไม่เป็นสักอย่าง
อามสวัสดีให้เขาหน่อยอามพี่ๆทุกคนอ่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องอ่านพี่เดี๋ยว อืม น้องปาล์มสวัสดีนะคะ
ปลาจะ
เสียงเท้า
เท้า
โอ
สวัสดีพี่ๆทั้งยี่สิบเอ็ดคนเลยวันนี้เรา มาค่ะช้านิดนึงมาค่ำเพราะว่า เราเพิ่งไปซื้อกับข้าวมา ไม่รู้จะกินอะไร ก็เลยไปซื้ออาหารสำเร็จรูปมากิน สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะพี่มิ้นพี่คณิษฐา น้องปาล์มนะคะมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะ เอ้า
อืม
อร่อยไหมพากิน
เออกลายเป็นข้าวต้มแล้วอร่อย
เหรอ
โอ้สว่างด้วย
สวัสดีค่ะ โอ้โห ไม่คิดว่าพี่ๆเขาจะเข้ามาดูนะเนี่ย พาคินก็ไม่นั่งเก้าอี้เล็ก
กิน
อันนี้แม่นั่งมันจะพาหงายหลังเนี่ย
มีคนพิมพ์มาเป็นภาษาลาว
เหรอ
เดี๋ยวผมดูให้
เดี๋ยวแม่ดูเองก็ได้ อ่านหน่อยลูกแม่อ่านไม่เห็น
เพราะมันเป็นภาษาลาวแต่หนูว่ากินอะไรคะ
อ่า
พิมพ์ไทย
กินอะไรเนาะคุณคุณมิ้นใช่ไหมคะ กินอะไรมา เอ่อวันนี้มี พะโล้มีอ่อมนะคะ แล้วก็ผัดหน่อไม้ พิมพ์ไทยดีกว่า
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ พิมพ์ไทยดีกว่า จะได้อ่านคล่องๆเนาะ
อืม
พาคินพิซซ่าคุณแม่สวัสดีค่ะ อ๋อ จำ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 แบบป้าสมพิษได้ไหมที่ที่เออที่ที่มาตอนดูเราตอนนั้นน่ะ
จำได้ ตอนนั้นนะ ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ คุณป้าสมพิษนะคะ
ปลาสมพิษไทยอ่ะ
ที่มาทักเราวันนั้นไงที่ที่อยู่ในไลฟ์ตอนเรากินมะม่วงอ่ะ
เนี่ยน้องเวลา ที่อยู่เนี่ย
อ่า เอ้ยไม่ใช่กินมะยม
มะม่วง
อ๋อ จำได้แต่ไม่เคยเห็นหน้าเขา
มาทานข้าวด้วยกันนะคะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
จำได้แต่ไม่เคยเห็นหน้าเขา
มีคนพิมพ์มาแม่ ว่าแก้วกินด้วยค่ะ
อ๋อ ป้าแก้วจำได้แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ปลาแก้วคนนั้นเหรอที่
คุณ
คนดูที่เรากินมาอยู่เหมือนกัน
อืมใช่
อมร อมร อมรวัง อมรวง อุ้ยอ่านถูกไหมเนาะ ป้าแก้วมากินข้าวด้วยกันนะคะ น่าจะแซ่บเนาะ แซ่บๆเลยค่ะ
มันกินหมดเนี่ยอิ่มเลย
อะไรนะลูก
มันกินไข่กับ น้ำเนี่ยอิ่มเลย
อืมแม่เหยียบอะไรไม่รู้มันชึกเลย
อะไรอะแม่
มากินอ่อมนะคะ อ่อมไก่ไม่รู้ว่าเห็นไหม อมรวงศ์อ๋อ อมรวงศ์ ชื่อเล่นหน่อยครับ อ๋อ พี่อมรวงศ์นะคะ
ชื่อเล่นหน่อยครับ
กี่คน
ชื่อสิบเอ็ดสิบเอ็ดคน
อันนี้อ่อม มากินอ่อมด้วยกันนะคะ อันนี้อ่อมไก่ด้วยพี่น้อง อ่อมไก่ เราไม่ได้ทำเองหรอก เราไปซื้อเขามาวันนี้ เพราะว่าเราทำไม่ทัน พาคินน่ารักพิซซ่ากะเก่งครับ เห็นแกว่งธนูกับยายใช่ค่ะ เสาร์อาทิตย์นี่ไปแกว่งธนู ร้อนก็ไปแกว่ง อู้ย จะเป็นมากคัก เหลี่ยมมดตอนเนี้ย อย่าลุกอีกแล้ว
แม่ก็อ่านบนนั้นสินะ
พาคิมพิซซ่ากางเกงเห็นแกว่งธนูกับยายไพ <laughs> เห็นในคลิปป้าไพ อยู่ที่ไหนครับ อยู่สารคามค่ะ เป็นคนสารคามเด้อพี่น้องเด้อ ผัดหน่อไม้
สารคามน้ำบ่ตก
สารคามน้ำบ่ต้องพะนะพี่น้อง
น้ำบ่ต้องหนาวมันหนาวโพดมัน
<laughs> ตอนนี้สารคามหนาวบ่คักเด้อ ก็สิน้ำบ่ต้องอาบคือเพิ่นว่านี่ล่ะ
หมดแล้ว
หนาวไหมคะคุณแม่หนาวค่ะ หนาวค่ะป้าแก้ว
หมดแล้ว
เมื่อเช้าเมื่อเช้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนหนาวกว่านี้อีก
สารคามหนาวมากเลย เหรอ
เพราะมันทวนลม
พี่ยิ่งใส่ พี่ใส่รองเท้าขายาวพี่ไม่หนาว
เหรอ
หมดแล้ว
เอาอยู่ไหมข้าวอ่ะ ลองกินลูกชิ้นก่อนลูก
ได้
ถ้างั้นพี่พีทอ่านคอมเมนต์ให้แม่นะ
อือฮะพ่อออกนะเชียงเว้ยนะเชียงรายหนาวมากๆ
ยังไงหนาวมากๆเลย
พูดภาษาเชียงรายให้ดูหน่อย
เชียงรายหนาวมากเลยป้าแก้วบอก ผมอยู่สุราษฎร์เอาพี่พีทไม่อ่านให้เลย ผมอยู่ป้าดอยู่สุราษฎร์เลยเหรอคะ
สุราษฎร์สุราษฎร์
สุราษฎร์สุราษฎร์อยู่ภาคใต้ไหมอาม
ราชธานี
เอาสุราษฎร์อยู่คือภาคใต้ไหมคะหรือว่าไม่ใช่ภาคใต้หรือเป็นภาคตะวันออก
สุ มีห้วย มีสักสิบมีสักสิบเอ็ดองศา
อืมสารมหาสารคามประมาณ
ยี่สิบสิบนี่แหละ
ไม่ใช่ประมาณยี่สิบนิดนิด
ยี่สิบสิบนี่แหละ
ยี่สิบไหมอาม
สิบยี่สิบนี่แหละ
ตอนเนี้ย
อืม
ตอนนี้น่าจะอุณหภูมิอยู่สักยี่สิบสาม จะลดลงเรื่อยๆ ต่ำสุดคือสิบห้า
เมื่อเช้าเช็คน่ะสิบหก
วันเนี้ย สิบห้าองศา หนึ่งโมงเช้า
ว่าน้อง
หนึ่งโมงเช้าสิบห้าองศา นี่ไง พรุ่งนี้เราจะเจอสิบห้าองศา
อืม
พรุ่งนี้เช้า อืม
ตื่นแต่เช้าอีก
คิดดูแต่ละคนต้องตื่นมาอาบน้ำอ่ะเพราะว่ามีงานเช้าอ่ะพรุ่งนี้
ตื่นแต่เช้านะลูก
เออพัดลมในห้องอันนั้นจะไม่เอาลมข้างนอกเข้ามา พัดลมในห้องน้ำอะ ถ้ามันเอาลมข้างนอกเข้ามาในห้องน้ำนะตอนอาบ
อืม
น้ำอะ
หนาว มันต้องดูดออก
สี่องศา ดีไม่เป็นไรเพราะมันจะติดเล่นๆ
พาคิดอิ่มยังเนี่ย
ฮะ
อิ่มยังลูก
ยัง เจ็บ
ช่วยอ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
น้องพาคินอาบน้ำหรือยังคะ
ตอบตอบกลับป้าลูก
ยังครับ
ยังครับ
ยังครับยังไม่อาบน้ำเลย
แต่ถ้าอาบน้ำก่อนแล้วมากินข้าวมันจะตัวสกปรกจะได้อาบน้ำใหม่ก็ได้ ก็ต้องเลยกินข้าวก่อน
เหรอ อาบน้ำกินข้าวเสร็จอาบน้ำแปรงฟันเหรอ
อืม
โอเค
หมดแล้ว
เขียนได้
พี่พีชเอาจานพีชมา ไม่กินอีกใช่ไหมข้าวกินอีกไหมลูก
กินแล้ว
เรากินลูกชิ้นก็ได้
กินข้าวก่อนนะคะ
มิ้นคนกินข้าวโอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณมิ้น
คนหล่อ
ไม่มีใครกินไข่แดงเหรอ
ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ
เอออิ่มแล้ว
กินไหม
ขอบพระคุณทุกท่านเลย
พากินกินไหมไข่แดง พ่อกินนะ
อืม
ของหนูนี่แหละมัน
จะกินมั้ย
บอกกินแล้ว พี่พีชก็ตอบคอมเมนต์หน่อยนะลูกไม่กินข้าว
มาทานข้าวด้วยกันครับ โอ้โหแซ่บเลย
พี่พีชไปเทน้ำเปล่าให้แม่หน่อยไป น้ำเปล่าในตู้เย็นนะลูกเอาน้ำขวดนึงออกมา
ห้าคน เดี๋ยวกินน้ำมันนี้
เห็นใส่เสื้อนักเรียนอยู่ <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ
ค่ำเร็ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้หกโมงครึ่ง
หกโมงกึ่งมืดมาครับ งึด
หน้าหนาว
เป็นวันหนึ่งทุ่ม
อืม ไม่นึกว่าดึกมากแล้วนั่นนี่ เพิ่งหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งจริงเหรอ
ทุ่มหนึ่ง
พีทแม่บอกให้ทำอะไร
กำลังจะขึ้นไปเอาเนี่ย
สิบแปดโมง
ไหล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 
แปดห้าสิบวินาที
เหนียวพอดี
ใจ
เอ้ยเอ้ย
พากินอย่ายกขานะลูก
ดันดี
แม่ลืมซื้อน้ำแข็งเข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
อากาศเย็นลูก
กินน้ำเปล่าๆก็มาแล้ว
แค่น้ำในตู้ก็เย็นบ้างแล้ว
พ่อดูนี่
เอ้าเป็นไง เด็กติ่งอันนี้ไหม
ป้าสมพิษมากินข้าวด้วยกันนะคะ เป็นแต่ได้กินว่าอามลูกชิ้น
ดูเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งดูเดี๋ยวก็ทีไร <laughs> ต้องหันข้างผีแล้ว เป็นไง
ก็พ่อขยับบ่อยอ่ะ
อืมสองอันละ ข้าวเหนียว
ตุ๊บมัน
ไข่เหนียวมันขาบไปกินคนเดียวมันบ่แบ่งเลยเด้น่ะถ้าบ่หักให้มันน่ะ
ใส่ มันห้อนเนาะพวกเราจีไปบาย
พูดไปยังไม่ได้จุดเลยเหรอ
จุดแล้ว
ทำไมไม่ดูถึงหน้า
แม่ไรอยู่
มันเป็นมากทำไมไม่ รูปอะไร
มันคือรูปคนที่เป็น ไอ้อย่าไปทำ
พาคืน พี่พี่ไปสวัสดีครับให้แม่อีกครั้งหนึ่งลูกไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ หกคน นกแปดเก้าสิบ
กดติดตามด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ครับเนี่ย
คนที่มาดูแบบ ติดตามด้วย
น้องมะม่วง หรืออะไร
อะไรไหมหน่อไม้
กดติดตามด้วยโอ้ โอ้ก็เองกิน แต่ปากกัน
แย่งกันอย่าแย่งกันเถอะมานั่งตรงนี้มา
โอ้ฉันรู้แต่ละแต่ละแต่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 ละแต่ละแต่แต่ละแต่
กินได้
เอาอีกไหมเนี่ยน้ำอ่ะ
มันหล่นไปสามอันแล้วไม่ใช่เหรอพ่อ
รอ รอ
เทไหมลูก
สอง
บอ
ถ้างั้นเอาไปเก็บหลังบ้านไป
กินเทเลย
เอ้ย ไอตัว
เท
เท
ส้มมัน
ตรงไหน
เลย
อะไรอ่ะ
เทเลย
ข้อหัก
อ๋อ
Yes.
เอาไปตรงที่ล้างจานหลังบ้านลูกไป
Hi baby.
พี่พีท
พี่เพชรอยู่ใกล้อ่ะ
ไว้ตรงที่ล้างจานมันจะได้มีพื้นที่ลูกไป
พี่เพชรอยู่ใกล้อ่ะน้องทินดู ใกล้กว่า โอ้ รองเท้ามันเป็นอะไรไม่รู้
ไป
รองเท้าพาขายหน้า
น้องกินทำกระต่าย ที่ทำกระต่ายนี่มาดู เพชรมาดู
พรุ่งนี้หนูจะมาเลือกรองเท้าเองนะ
เพชรมาดูกระต่าย
โอเคไหม
อืม
กระต่ายเพชรกระต่าย เพชรกระต่าย
เออ
พยายามโบกมือทักทาย พยายามมากมายเหลือเกิน
ไม่ตก
เป็น แค่เพียง
กดใจให้แม่หน่อยลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สอง สองสามสี่สี่ห้า
ตามไป บ๊ายบาย
ทำไมมันไม่ขึ้นมา
อะไรไม่ขึ้น
ตอนที่หนูกดหัวใจทำไมมันไม่ขึ้นตรงแถวๆเนี้ย
ได้ถูกยาง ได้ถูกยาง พองแล้วเนี่ย
ยามบอกมือ
ชาร์จจริงทำไมไม่ไปชาร์จแบตให้ตัวเอง
ชาร์จเองเลย ตัวเองจะดูตัวเองก็ต้องชาร์จเอง
เป็นตัวไหนวะ
เอามา เอาเดี๋ยว
อันนี้น้ำเปล่าหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ทำไมไม่เก็บไม่มา
ไปเอาเอง
มัน โอ้โห
ตุกตา
ไม่มีใครไปด้วย
มันสุกแล้วมั้งลูกชิ้นอ่ะ
ตุกตาตาตุกตุกตีตุตุกตาชี
เรากำลังพยายามย่างมันกรอบ
คุณสายฟ้าสวัสดีค่ะมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ
ไม่ต้องกรอบก็ได้ให้มันนุ่มเคี้ยวได้เลยไหม
อามก่อนเธอเสียว่าว่างเอาไปหนักกองไหนเด้อ
เราขึ้นได้ลันต้า
บอก บอกกินแล้ว
มากินข้าวแรกน้ำกันเด้อพี่น้องเลย
ไปห้องน้ำก่อน
โอ้
นะ
ย
เอาโทรศัพท์น้องไปชาร์จด้วยลูก
บอ
อืม
น้องบอกว่าบอ
บอบออะไรรู้ไหม
ต้องไปห้องน้ำก่อน
บอชาร์จชาร์จ
หยิบไปชาร์จด้วยพีท
น้องบอกว่าบออยู่ไปที่เอ้ยอยู่ไปห้องน้ำก่อน
เอาไปชาร์จด้วย
พีทหยิบไปแป๊บนึง
แป๊บนึงนะบาง
อืม
อืม
แม่ แม่ ไม่เอาไป ให้ชาร์จแบตก่อนที่ชาร์จอยู่ไหนล่ะ ก็เสียบปลั๊ก
อยู่หน้าทีวี
สวัสดี สวัสดีนะเจ้าของบ้าน
พีท
คนสวยสายฟ้า อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสายฟ้านะคะ
ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นย่างครับอืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาติชายด้วยนะคะ
อืม
มีลูกชิ้นปิ้ง มี หลายอย่างมากเลยวันนี้
มาทานข้าวด้วยกันครับ
พี่พาคินมานั่งดีๆลูก อย่าเล่นแบบนั้นนะ
โตโต
เอาไปเลยอ่ะมันเผ็ดบ่รู้ว่ามันคือเผ็ด
ก็บอกว่าถึง
เอาเลยจะได้เอาไปเก็บ
โอเค
กินแบบคนจีน บวชฟันนะพาคินถ้ากินเยอะขนาดนั้นอ่ะ
คนกินเขากินเผ็ด
สวัสดีค่ะ สายไฟฟ้า อ๋อ สวัสดีค่ะ สายไฟฟ้าชาติชายชัยยะ สายฟ้าชาติชาย สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ เอ้า เร็วแต่ว่าไม่ได้
อะไรหรอ
ยี่สิบสี่นาที ไลฟ์แป๊บเดียวเอง
อืม ร้อน
พาคินเปลี่ยนเก้าอี้กันนั่งนะ มันจะพาไม่หักอันเนี้ย
ลง
เอา
ไม่งั้นต้องเปลี่ยนนั่นจะนั่งตรงนี้ ไม่เป็นไปไปชิ
ไม่
วๆ
แม่ไลฟ์ไม่ต้องนั่งตรงนี้
นั่งกันนั่งกัน
ฮะ
นั่งอันนี้ละ
อ้าว แม่บอกว่าเก้าอี้จะหักทำไมไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนกันมันนี่
แม่ จะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เอาเอาออกมา
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยน บอกว่าไม่เปลี่ยน
มันจะหักก่อนเราจะไปแคมปิ้งเนี่ย ไม่ได้ใช้งานเนี่ย
ก็ส่ง ขอกิน อันนี้คนเดียว
เอาไปเลยลูกไปเอาไปเลย
อะไรอยู่ก็อยู่
เหลือไปให้พี่ๆด้วยนะพี่ๆเข้าห้องน้ำ อ๋อ มันร้อน พ่อไม่ได้ล้างอะไร
อืม
เหล็กไม่ได้ล้างเหล็กวิ่งมัน
มือ
ก็จะรสชาติเปลี่ยนไป
ใช่
กลายเป็นรสชาติหมู เอาพ่อทอดหมู ทอดลิ้นหมา
ตอนเหนื่อยก็กิน
ทอด ทอดหมูปิ้ง
ให้แม่ทำ
อุ้ย
ทอดปลา
ไม่คุย
ทอดสนิม
ปิดเลยไหม ปิดเลยเนาะดูหนัง โอ้หอน
ขอดูหนัง
ไปแล้วนะคะทุกคนบันหลังเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ขอดูหนังตัวสีดำๆมานั้นน่ะให้ เวนอม